สวัสดีค่ะ พี่ป สาม วันนี้ในวิชาจินตคณิตนะคะ ให้เปิดหนังสือเล่ม ห้าศูนย์สาม นะคะ ห้าศูนย์สาม เปิดไปที่หน้า สี่สิบสี่ นะคะ และเรามาทบทวนพร้อมกันเหมือนเดิมนะคะ คุณครูจะเริ่มที่คูณก่อนนะคะ หนึ่ง ข้อที่หนึ่งนะคะ ซ้ายมือ มีตัวเลข ห้า ตัวใช่ไหมคะ ในโจทย์นะคะหนึ่งหกเจ็ดคูณสี่สิบเอ็ด นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เสร็จแล้ว สี่ หนึ่ง สี่ อ่านว่า ศูนย์ สี่ นะคะ สี่ หก ยี่สิบสี่ อ่านว่า สอง สี่ สอง ไม่ได้บวก ห้า ลบ สาม สี่ นะคะ สี่ เจ็ด ยี่สิบเอ็ด อ่านว่า สองโทษค่ะ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด อ่านว่า สอง แปด สอง ไม่ได้บวก ห้า ลบ สาม แปด นะคะ ต่อไปเหลือ หนึ่ง ตัวหลังนะคะ มีตัวเลขแค่ สี่ ตัวแล้วนะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง เป็น หนึ่ง อ่านว่า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ หนึ่ง หก เป็น หก อ่านว่า ศูนย์ หก หก ไม่ได้บวก หนึ่ง ลบ ห้า เพิ่ม สิบ นะคะ หนึ่ง เจ็ด เป็น เจ็ด อ่านว่า ศูนย์ เจ็ด นะคะ คำตอบคือ หก แปด สี่ เจ็ด นะคะ หก แปด สี่ เจ็ด ต่อไปข้อสอง ห้า สี่ เจ็ด คูณ สามสิบแปด นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สาม ห้า สิบห้า อ่านว่า หนึ่ง ห้า สาม สี่ สิบสอง อ่านว่า หนึ่ง สอง สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด อ่านว่า สอง หนึ่ง นะคะ ในรอบนี้ไม่มีสูตรเลย ต่อไปเหลือ แปด นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ แปด ห้า สี่ สิบ อ่านว่า สี่ ศูนย์ สี่ ไม่ได้ลบ หก เพิ่ม สิบ นะคะ ศูนย์ แปด สี่ สามสิบสอง อ่านว่า สาม สอง สาม ไม่ได้บวก ห้า ลบ สอง แล้วก็ สอง ปัดขึ้นนะคะ แปด เจ็ด ห้าสิบหก อ่านว่า ห้า หก ข้อนี้ได้คำตอบ สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก นะคะ เป็นหลักหมื่นนะ สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เสร็จแล้วเคลียร์ ต่อไป สอง ห้า เจ็ด คูณ สี่สิบห้า นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ สี่ สอง แปด อ่านว่า ศูนย์ แปด สี่ ห้า ยี่สิบ อ่านว่า สอง ศูนย์ สอง ไม่ได้ลบ แปด เพิ่ม สิบ ศูนย์ ขยับหลักมานะคะ สี่ เจ็ด ยี่ส สิบแปด อ่านว่าสองแปดนะคะ ต่อไปนับหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ห้า สอง สิบอ่านว่าหนึ่ง ศูนย์ ห้า ห้า ยี่สิบห้าอ่านว่าสอง ห้า ห้าไม่ได้ลบห้าเพิ่มสิบไม่ได้บวกห้าลบสี่นะคะ ต่อไปห้า เจ็ด สามสิบห้าอ่านว่าสาม ห้า สามไม่ได้บวกห้าลบสอง ห้าปัดลง ข้อนี้ยังได้หลักหมื่นอยู่ได้หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก ห้านะคะ ข้อต่อไปห้าหนึ่งสี่คูณเจ็ดสิบแปดนะคะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด ห้า สามสิบห้าอ่านว่าสาม ห้านะคะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ดอ่านว่าศูนย์ เจ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดอ่านว่าสอง แปดนะคะ เหลือแปดอีกหนึ่งตัวนับหนึ่ง สอง สาม สี่ แปด ห้า สี่สิบอ่านว่าสี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปดอ่านว่าศูนย์ แปดมาดูตรงนี้นะคะศูนย์ แปด แปดไม่ได้ลบสองให้นักเรียนดูนะเพิ่มสิบเพิ่มสิบได้ไหมคะต้องลบเก้าลบเก้าไปอีกนะคะแล้วก็เพิ่มสิบในหลักหมื่นเลยนะคะ ต่อไปกลับมาจิ้มหลักเดิมไว้แปด สี่ สามสิบสองอ่านว่าสาม สองข้อนี้ตอบเท่าไหร่ สี่ศูนย์ศูนย์เก้าสองนะคะ สี่ศูนย์ศูนย์เก้าสอง ข้อนี้ค่อนข้างยาก นะคะตอนขยับหลักนี่แหละต่อไปสองแปดหนึ่งคูณสามสิบห้านับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สาม สอง หกอ่านว่าศูนย์ หก สาม แปด ยี่สิบสี่อ่านว่าสอง สี่ สาม หนึ่ง สามอ่านว่าศูนย์ สามนะคะ เหลือห้าอีกตัวหนึ่งนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอง สิบอ่านว่าหนึ่ง ศูนย์ ห้า แปด สี่สิบอ่านว่าสี่ ศูนย์ สี่ไม่ได้บวกห้าลบหนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้าอ่านว่าศูนย์ ห้าข้อนี้ตอบ เก้าแปดสามห้าค่ะ เก้าแปดสามห้า เสร็จแล้วเลื่อนมานะคะเลื่อนมาที่ เลื่อนมาที่ข้อหนึ่งหารนะคะ สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับเท่าไหร่ สองศูนย์หนึ่งหารหกสิบเจ็ดนะคะ สามลบสามเท่ากับศูนย์สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับศูนย์ตั้งโจทย์ที่ จุดศูนย์สองศูนย์หนึ่งนะคะ หกเปรียบเทียบหก หกมากกว่าสองไม่เว้นนะคะดีดในหลักหน่วย หกอะไรที่ยี่สิบ หก สาม สิบแปดลบหนึ่ง แปดลบแปดไม่ได้ลบสิบเพิ่มสองนะคะเอาสามคำตอบมาคูณเจ็ด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดลบสอง หนึ่งออกไปได้คำตอบข้อนี้คือ สาม ต่อไปข้อสอง หกร้อยหกสิบ หาร สามสิบ สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับศูนย์ตั้งโจทย์ที่จุดศูนย์นะคะ จุดศูนย์อยู่หลังจุดกึ่งกลาง เปรียบเทียบ สาม น้อยกว่า หก เว้น หนึ่ง ช่องนะคะ กระโดดมาดีดที่หลักสิบ ดูสองหลักแรกของโจทย์ก็คือ ศูนย์ หก สาม อะไรได้ ศูนย์ หก คะ สาม สอง หก ลบ ศูนย์ หก ออกไปนะคะ เอาสองคำตอบมาคูณ ศูนย์ สอง ศูนย์ ได้ ศูนย์ ลบ ศูนย์ ศูนย์ นะคะ ยังเหลือโจทย์อยู่อีก หก ศูนย์ นะคะ เหลืออีก หก ศูนย์ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเอา สามสิบ มาหารต่อ สาม อะไรได้ ศูนย์ หก สาม สอง หก ลบ ศูนย์ หก ออกไปนะคะ หมดไหม คำตอบคือ โทษที คำตอบคือ ยี่สิบสอง นะคะ ต่อไปข้อสามนะคะ ข้อสาม สองเก้าสี่ หาร สี่สิบสอง สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับศูนย์ ตั้งโจทย์ที่จุดศูนย์นะ คุณครูขยับหน่อย จุดศูนย์ สี่มากกว่าสองนะคะ สี่มากกว่าสอง ตัวหน้าไม่เว้น มาดูสองหลักแรก สี่อะไรได้ยี่สิบเก้า สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด ลบ สอง แปด ออกไปนะคะ เอาเจ็ดที่ได้มาคูณกับสองตัวหลัง เจ็ด สอง สิบสี่ ลบ หนึ่ง สี่ ออกไป หมดเลยไหมคะ คำตอบคือ เจ็ด ต่อไปข้อสี่นะคะ แปดหนึ่งสอง หาร ห้าสิบแปด สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับศูนย์ ตั้งโจทย์ที่จุดศูนย์เหมือนเดิม แปดหนึ่งสอง นะคะ ห้าน้อยกว่าแปด ห้าน้อยกว่าแปด ใช่ไหม เว้นหนึ่งช่อง กระโดดมาหลักสิบ สองหลักแรกคือ ศูนย์ แปด ห้าอะไรได้ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ห้า ลบ ศูนย์ ห้า ออกไปนะคะ เอาหนึ่งที่ได้มาคูณกับแปด หนึ่ง แปด ได้แปด ลบ ศูนย์ แปด ลบ แปด ไม่ได้ ลบ สิบ เพิ่ม สอง ต่อไปหมดไหมคะ ยังไม่หมด เอา ห้าสิบแปด กลับมาหารอีก ห้า อะไรได้ ยี่สิบสาม ห้า สี่ ยี่สิบ ลบ สอง ศูนย์ นะคะ เหลือโจทย์อยู่ สามสิบสอง นะคะ เราเอา สี่ คำตอบนี้มาคูณ แปด นะคะ แปด ตัวตาตัวคูณ สี่ แปด สามสิบสอง ลบ สาม สอง ออกไป ได้คำตอบเท่ากับ สิบสี่ มี หนึ่ง กับ ข้อต่อไปนะคะ สอง หนึ่ง หก หาร ยี่สิบเจ็ด สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ ศูนย์ ตั้งโจทย์ที่จุดศูนย์นะคะ สอง หนึ่ง หก นะคะ เปรียบเทียบ สอง กับ สอง สอง เท่ากับ สอง เว้น หนึ่ง ช่องนะคะ มาดู สอง อะไรได้ ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง สอง ลบ ศูนย์ สอง ออกไปนะคะ เอา หนึ่ง คำตอบมาคูณกับ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ได้ เจ็ด ลบ ศูนย์ เจ็ด ลบ เจ็ด ได้ไหมคะ ไม่ได้ ต้องมีการยืมนะคะ ข้อนี้หารไม่ได้ด้วยลูกคิดธรรมดานะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเรียนในระดับต่อไป ให้ดอกจันไว้ก่อนนะคะ ข้ามไปเลยนะ แล้วเดี๋ยวมาต่อกันที่ข้อหกอีกสักข้อหนึ่ง สองหกศูนย์ หารหกสิบห้า สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับศูนย์ ตั้งโจทย์ที่จุดศูนย์นะคะ หกมากกว่าสองไม่เว้น หกอะไรได้ยี่สิบหก หกห้าสามสิบเกิน หกสี่ยี่สิบสี่ลบสอง สี่ลบสี่ไม่ได้บวกหนึ่งลบห้านะคะ เหลือสี่ คำตอบคือสี่ใช่ไหม โทษนะคะ คำตอบที่ได้คือสี่ สี่มาคูณกับห้า สี่ห้ายี่สิบลบสอง ศูนย์ออกไป ข้อนี้ได้คำตอบ สี่ นะคะ โอเค คุณครูทำชดเชยข้อห้าที่ข้ามมานะคะ ที่เหลือให้นักเรียนลงมือทำได้เลยนะคะ แล้วส่งคำตอบมาตรวจเช็คกันเหมือนทุกครั้ง แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ